อ่า สวัสดีครับ วันนี้ทางเจ้าของเพจน้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์เนี่ย จะมาเฉลยข้อสอบสามัญจิตวิชาปี หกสิบสี่ เนาะ ว่ามันจะเป็นยังไงกันดี โอเค ข้อนี้เขาบอกว่ากำหนดให้ไฮเปอร์โบลานะ ไฮเปอร์โบลา สิบหก x กำลังสอง ลบ เก้า y กำลังสอง บวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด x บวก สิบแปด y บวก หนึ่งร้อยสาม เท่ากับศูนย์ ขั้นแรกเนี่ย เราต้องทำอะไร เราต้อง เราต้องนะ เราต้องจัดรูปก่อน เราต้องจัดรูปก่อน จัดรูปให้เป็น เอ่อ ให้เป็นพิกัดนะ ให้เป็นพิกัด ก็คือเราต้องพยายามจัดรูปให้เป็นหาว่าพิกัดเป็นยังไง <coughs> อันนี้มัน สิบหก ถูกไหม สิบหก x กำลังสอง บวก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด x ไอ ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยคือ สิบหก คูณ แปด ถูกปะ ถูกไหม จะได้เป็นบวก แปด x แล้วเราก็ต้องลองคิดดูว่า เออ อะไรบวก เลขอะไร เลขอะไร บวกกันได้แปด เลขอะไรบวกกันได้แปด คูณกันได้สิบหกเนอะ ก็คือเพราะว่ามันไอตัวสมการของไอตัวไฮเปอร์โบลาเนี่ยมันต้องเป็นกำลังสองถูกไหม เนี่ยมันต้องเป็นกำลังสองแบบนี้เนาะ ดังนั้นเราก็จะได้แล้ว อ่า เป็นอย่างนี้ แล้วก็ลบกับ เก้า y อันนี้ดึงลบออกมาเนาะ ดึงลบออกมากลายเป็นลบ สอง y แล้วก็ต้องบวกหนึ่งถูกไหม เพื่อให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์ แล้วเท่ากับย้าย หนึ่งร้อยสาม เนี่ยข้ามฝั่งไปกลายเป็นลบหนึ่งร้อยสาม ลบหนึ่งร้อยสามเนาะ แล้วก็บวกกับเท่าไหร่ บวกกับ สิบหก คูณหก สิบหก ถูกไหม แล้วก็ลบกับ เก้า คูณหนึ่ง ถูกไหม อย่างนี้ มันจะได้เป็นอะไร กลายเป็น สิบหก ถูกป่ะ x บวกสี่กำลังสอง แล้วก็ลบกับ เก้า คูณกับ y ลบหนึ่งกำลังสอง ถูกไหม เท่ากับ ลบหนึ่ง ลบหนึ่งร้อยสาม บวกสองร้อยห้าหก ลบเก้า ถูกไหม มันจะได้เป็นลบหนึ่งร้อยสิบสอง บวกกับสองร้อยห้าหก ได้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถูกปะ ซึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อ่ะคือ สิบหก คูณเก้า ถูกไหม ใช่ไหม เราเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ยไปหาร หารนะ ไปหาร ไปหารตัวนี้ มันก็จะได้เป็น x บวกสี่กำลังสอง ส่วนเก้า ลบกับ y ลบหนึ่งกำลังสอง ส่วนสิบหก มีค่าเท่ากับหนึ่ง ถูกป่ะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า อ่ะ ให้เราวาดกราฟ แล้วเขาบอกว่า เออ F เนี่ยเป็นจุดโฟกัสที่อยู่ในจตุภาคที่สองเนอะ แล้ว C เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของไฮเปอร์โบลา ถูกไหม อ่ะ เราดูก่อนว่าพิกัดลบสี่เนี่ย อ่ะ ลบหนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกไหม มันจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือตัวอะไร อันนี้คือ <coughs> อันนี้คือตัว C อันนี้คือตัว C คือลบสี่กับหนึ่งถูกปะ แล้วก็มีตัว F อีก ตัว F เนี่ย คือโฟกัสที่ควอดรันต์สองถูกปะ ดังนั้นไอตัวเนี้ย เราต้องอะไร หาจาก C หาจาก C หาจาก C C หาจาก C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง เนี่ย ไอตัวนี้เป็นอะไร ตัวนี้เป็น A A กำลังสองนะ ส่วนตัวนี้เป็น B กำลังสอง จะได้เป็น C กำลังสองเท่ากับเก้าบวกสิบหก กลายเป็นยี่สิบห้า ดังนั้น C เนี่ยมีค่าเท่ากับห้านั่นเอง อ่ะ อันนี้คือตำแหน่งจุดโฟกัสนะ อันนี้ อันนี้คือตำแหน่งจุดโฟกัส แต่ว่าไอ้ตัวนี้คือ C ที่โจทย์กำหนดเนาะ C ที่โจทย์กำหนด ตัวนี้มันจะได้เป็นอะไร ตัวนี้จะได้เป็นลบเก้า ลบเก้ากับอะไร ลบเก้ากับหนึ่งถูกไหม เป็นอย่างนี้ อันเนี้ยเป็นตัว F แล้วกราฟของเราเนี่ยมันจะโค้งแบบนี้ โค้งแบบนี้เลย อุ้ย ไม่สวย อันนี้ต้องเป็นจุดกึ่งกลางนะ แล้วก็เป็นอย่างนี้ อืม แล้วทีนี้เราจะทำยังไง ทีนี้เราจะทำยังไง เมื่อ เมื่อกราฟ รอบแกน x ถูกไหม เมื่อกราฟรอบแกน x จะต้องเป็นสมการต้องเป็น เป็น y กำลังสองเนอะ y กำลังสอง ดังนั้นเราจะได้เป็นอะไร ได้เป็น y ลบหนึ่งกำลังสองเท่ากับสี่คูณกับ c c ของเราเนี่ยเป็นห้าถูกไหม แต่ว่ามันเป็นลบห้าเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันกราฟไปอย่างเงี้ย กับแบบนี้ c จะติดลบนะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้กับแบบนี้ c ก็จะเป็นบวก โอเคไหม อันนี้พี่อาจจะวาดไม่สวยนะ แบบนี้ อ่ะ มันจะได้สี่คูณลบห้าคูณกับ x บวกสี่นั่นเอง อ่ะ จะได้เป็นข้อไหนเอ่ย จะได้เป็นข้อห้านั่นเองนะ ข้อห้า เป็นคำตอบนะครับ โอเค ไว้ติดตามกันข้อถัดไปครับ